ไฟหน้าฉัตรเพชรต่อยทักษิณเล็กได้ไหมครับเสี่ยนี่เหมือนกับรู้ใจผมเลยนะ สุภาพบุรุษแห่งดินแดนด้ามขวานเนี่ย รู้ใจผมเลยนะ ผมตั้งใจไว้แล้วไฟหน้าทักษิณเล็กครับต่อยกับฉัตรเพชร ทักษิณเล็กชื่อดีกว่าต่อน้ำหนักให้ฉัตรเพชรสองปอนด์ร้อยสามแปดกับร้อยสี่สิบ นะครับไฟหน้าได้ดูทักษิณเล็กต่อยกับฉัตรเพชรนะครับ ฟุกน้อยต่อยกับเพชร แก้มืออะไรฮะเพชรดำเหรอครับอ๋อต่อยได้ต่อยได้ องซานหายไปไหนครับองซานกลับไปบ้านพักร่างกาย ไม่กลัวจริงเปล่าครับไม่กลัวครับให้เกียรติซึ่งกันและกัน <laughs> กลายเป็นผมกลายเป็นคนกลัวแฟนไปแล้วเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยพิชิดาเจอพิรพัฒน์ได้ไหมครับต่อยได้ครับต่อยได้นะครับ อะไรเนี่ยเสียเคยไปโอท็อปโอท็อปโฟกฟอกไหมไม่เคยไปครับผมไม่เคยไป ครับกบวัสดุภัณฑ์ย้ายมาเพชรยินดีใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับเพชรซิงเกิลเพชรอรุณเพชรท่าเรือนะครับ ย้ายมาเพชรยินดีแล้ว นะครับผม โอท็อปโอท็อปฟอร์มคืออะไรโอโอแทฟฟอร์ดหรือเปล่าครับโอแทฟฟอร์ดใช่ไหมครับไม่ไม่เคยไปครับยังไม่เคยไปแต่ว่าซีซั่นหน้าจะไปซีซั่นนี้ไม่ไปแล้วฮะปล่อยให้มันอยากให้มันจบฤดูกาลวันนี้เลยครับไม่อยากให้มันยืดเยื้อแล้วครับสำหรับบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะ ยิ่งดูยิ่งช้ำนะครับ นะครับผม นี่คือจะล้อผมว่าเป็นแชมป์ย่าสวยอะไรประมาณนี้เนาะอ๋อครับครับไม่เป็นไรครับปีนี้ล้อผมไม่ได้เลยครับปีนี้เต็มที่ครับผมผมยอมแพ้ครับผมไม่สู้ใครแล้วครับปีนี้ฮะ ผมไม่สู้ใครครับเรื่องฟุตบอลแมนยูผมไม่สู้ใครครับผมยอมแพ้ครับ โล่เงินกับน่ารักจัดเลยครับโอ้ก็น่าดูนะคู่นี้นะ ก็น่าดูนะคู่ดีนะดีอยู่นะคู่นี้นะโล่เงินน่ารักนะ เออน่าดูอยู่เหมือนกันนะ